สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืนที่นี่ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ และคืนนี้ก็จะเป็นอีกคืนหนึ่งที่ดิฉันมั่นใจเหลือเกินว่าจะเติมพลังให้กับทุกๆท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังตามหาฝัน คนที่กำลังคิดไกลคิดใหญ่แต่ยังไปไม่ถึงนะคะ เรามีเส้นทางโดยนำเอาประสบการณ์จากชีวิตจริงของหญิงสาวสวยคนหนึ่งนะคะ ที่เธอนิยามตัวเองว่าเป็นเด็กนอกคอก เด็กนอกคอกคนนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เธอเขียนเล่าไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เด็กนอกคอก 55 เทคนิคแหกคอกเพื่อชีวิตที่ออกแบบเองได้นะคะ โดยคุณพลอย เซ่ Creative Designer มืออาชีพ เริ่มจากจตุจักรแต่ไปไกลถึงชองเอลิเซ่นะคะ พิมพ์โดย Stock Tomorrow สำนักพิมพ์ที่มีแต่หนังสือคุณภาพหลาย ๆ ครั้งแล้วก็มาแนะนำผ่านทางรายการนี้ด้วยนะคะ เธอเขียนแนะนำไว้สั้น ๆ ดิฉันขอยกมาบังหน้านะคะ บอกว่า เซ่คิดว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้วัยเด็กได้คุ้มค่ามาก นอกจากจะช่วยที่บ้านขายของที่ JJ หรือว่าจตุจักรนะคะ ทุกเสาร์และอาทิตย์แล้ว ยังทำเครื่องปัดแมลงวันไฟฟ้า แล้วก็แชมพูสมุนไพร จนออกรายการซุปเปอร์จิ๋วเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารตอนอายุ 14 ประกวดแข่งขันวาดภาพหลายรายการตั้งแต่ประถมถึงมัธยม ทำนิตยสารทำมือช่วงม.4 ม.5 ได้รับรางวัล SCBS Young Star Investor ออกรายการสบายสไตล์มยุรา ได้สัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์ เข้าเรียนคอมพิวเตอร์โอลิมปิก 2 ค่าย เริ่มฝึกงานเป็นเลขา ฝึกเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ก่อนขึ้นมหาวิทยาลัย ว่างไม่ได้ ต้องเพ้นเสื้อขายในงานการกุศล ตกเย็นเลิกเรียนไปสอนคณิตศาสตร์ตามบ้านนักเรียน เมื่อเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยก็เริ่มไปเป็นผู้ช่วยของโปรดิวเซอร์งานแสดง ทั้งหมดที่ว่ามาคือช่วงก่อนเซ่จะอายุ 20 พลังเหลือเฟือทำอะไรไม่หยุดหย่อนขนาดนี้และปัจจุบันนะคะ เธอเป็นเจ้าของสตูดิโอออกแบบเซ่ดีไซน์ แล้วก็ฝันไกลเป็นนักออกแบบระดับโลกนะคะ ก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการน้องเซ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องพลอย เซ่นะคะ ทำไมถึงนิยามตัวเองว่าเป็นเด็กนอกคอกคะ
ค่ะคือว่ามันก็เหมือนกับคำว่าเป็นคนคิดนอกกรอบอะค่ะแต่ว่าคิดนอกกรอบอาจจะดูนิ่มไปหน่อยสำหรับตัวเองค่ะถึงจะดูเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วข้างในนี่แบบอยากจะออกมาจากกรอบใช่ค่ะอาจจะแหกกฎอยากจะทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ แหกกฎ ค่ะค่ะ อะไรคือเรื่องแรกในชีวิตที่พิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยคือเด็กที่นอกคอก
น่าจะเป็นเรื่องโดดเรียนมั้งคะคือแบบว่าอาจจะเป็นเด็กกิจกรรมมากกว่าค่ะแล้วก็แค่ไม่เข้าใจที่เรียนอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะไปทำยังไงต่อเพราะบางทีคิดเลขก็ไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ชอบทำงานศิลปะแล้วมันมาตรงกับเวลาเรียนก็เลยต้องไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือตอนชั้นมัธยมตอนชั้นมัธยมเริ่มโดดเรียนเป็นมนุษย์กิจกรรม
ตอนเด็กๆค่ะ ค่ะ <laughs>
นักกิจกรรมหลายๆคนเติบโตมาก็เพราะอย่างนี้เหมือนกันนะ
ค่ะแต่ว่า
<laughs> ก็คือนั่นคือทำให้รู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ชอบทำอะไรที่มันเรียบเรียบตามกฎเกณฑ์กติกาของสังคมสักเท่าไหร่
ค่ะ
ในห้องเรียนเด็กๆก็บอกว่าต้องตั้งใจเรียน ฟังคุณครู ทำกันบ้าน ทำรายงานแต่เราไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็ทำนะคะคือคะแนนสอบก็ต้องดีคือแบบมีความรับผิดชอบอยู่แต่ว่าแค่ไม่ชอบเรียนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือต้องไปช่วยแม่ขายของที่ตลาด
<laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะก็คือเสาร์อาทิตย์ไม่เคยไปเที่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเวลาเล่นของเราก็คืออยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเล่นอย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่เข้าห้องเรียนกับไปขายของ
อืมอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพยายามหาเรื่องทำ
อืม ค่ะ
หลายๆอย่างค่ะ
ค่ะ ที่ครอบครัวบอกว่าทำธุรกิจค้าขายอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรเนี่ยขายอะไรคะ
ค่ะ ขายผ้าไทยผ้าพื้นเมืองค่ะเป็นเหมือนเป็นผ้าเก่าผ้าไหมเก่าอะไรเงี้ยค่ะของพวกชาวเขาซึ่งคุณแม่เขาจะชอบสะสมเป็นส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็
มันปลูกฝังให้อะไรกับน้องเซ่ในเรื่องศิลปะไหมหรือว่าในเรื่องการออกแบบดีไซน์อะไรมันเริ่มฝังมาตั้งแต่นั้นไหม
อืมไม่น่าจะเป็นเพราะจตุจักรอะค่ะน่าจะเป็นในสายเลือดเพราะคุณแม่ชอบวาดรูปค่ะใช่พี่สาวก็ชอบวาดรูปแต่คือเราชอบวาดที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อันดับต่อมาที่คนคงจะช็อกว่า เข้าเรียนจุฬา
ค่ะ
อยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแค่ปีเดียว
ค่ะ
ไม่ชอบหรือไงคะลาออกไปเมืองนอกเนี่ย
ค่ะคือจริงๆไม่อยากเข้ามหาลัยอยู่แล้วค่ะคือตอนม.5 ปุ๊บก็แบบไม่อยากเข้ามหาลัยเพราะว่า ด้วยความที่เราขายของที่จตุจักรอะค่ะก็จะเจอลูกค้าที่มาเป็นประจำทุกปีทีเนี้ยเขาก็จะชวนแบบไปขายของชวนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีมีเจ้าหนึ่งแบบชวนจริงจังก็เลยแบบ เออก็เลยอยากจะไปจริงๆอยากไปหลายรอบแล้วเพราะมีคนชวนตลอดแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นจะไปตอนม.6อะค่ะม.5 ม .6แล้วทีนี้ผู้ใหญ่ท่านห้ามไว้บอกว่า
ค่ะ
ถ้ายูจะไม่เรียนเนี่ยก็อย่างน้อยก็เอ็นให้มันติดคือจะได้บอกได้ว่าฉันฉลาดนะไม่ใช่ว่าฉันจะหนีจากความเป็นจริงที่ฉันสอบไม่ได้แล้วฉันจะไปเมืองนอกไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ฉัน ขอให้พิสูจน์ตัวเองสักด่านหนึ่งก่อนแล้วเราก็ผ่านด่านได้เอ็นติดเข้าจุฬาคณะอะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะจริงๆก็น่าจะมาถูกทางนะแต่ว่าพอเรียนไปปีหนึ่งแล้วก็ค้นพบอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ต่างกับมัธยมค่ะก็คือมันยังไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าตราบใดที่สิ่งที่เซ่ทำอยู่แล้วรู้สึกว่ายังมีเวลาเหลือ
อืม อืม ค่ะ
ไปทำอย่างอื่นเนี่ยแสดงว่าที่ทำอยู่อะฉันไม่ชอบแน่เลย
ไม่ใช่ ไม่สุด
ไม่สุดค่ะรู้สึกว่ามันปล่อยพลังไม่ได้ก็เลยต้องหาอย่างอื่นทำ
อืม อืม
มันเป็นเรื่องของโอกาสด้วยมั้งคะที่แบบว่า ลูกค้าเขาชวนจริงจังแบบว่าแต่เขาชวนในรูปแบบที่แบบว่าถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่ทำเพราะว่ามันไม่ได้สวยหรูค่ะมันไม่ได้ไปเที่ยวคือไปขายของในตลาดอีกที่หนึ่งที่ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เออก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ลูกค้าขาประจำของร้านคุณแม่มาชวนไปขายของตลาดนัดที่ฝรั่งเศสตอนนั้นเรียนมาได้1
ค่ะ
ปีแล้วก็จริงๆไปชั่วคราวก็ได้นี่คะน้องเซ่หรือว่าทำไมต้องตัดสินใจลาออกไปจริงจังขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันตรงกับช่วงเวลา เป็นช่วงเวลาเปิดเทอมปี2พอดีค่ะมันทับกันแล้วทีนี้
ต้องเลือก
ใจค่ะมันเลือกว่าแบบโอเค drop ไว้ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยค่ะเรียนช้าไปนิดนึงไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่อยากไป
แล้วคุณแม่ว่าไง
คุณแม่ก็ชิน <laughs> น่าจะชินเพราะว่าเจ๊ก็จะแบบแม่จะไปทำอันนู้นอันนี้อันนั้นคือแม่ไม่เคยเก็บอะไรที่เจ๊ทำเลยคือแบบว่า เก็บผลงานออกแบบค่ะแต่ว่าออกรายการอะไรคือเขาก็อ้อเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาชินกับการที่เราอยากทำนู่นทำนี่อยู่แล้วค่ะ
อืม อืมอืมอืมบ้าพลังอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆงั้นคุณแม่ก็ชินแต่ว่าบ้าพลังแบบนี้นี่คือค่อนข้างนอกคอกเอาการเหมือนกันนะ
บ้าพลังอยู่แล้วใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงขั้น drop หรือว่าหยุดเรียนไปเลยแล้วก็ไปฝรั่งเศส
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไปฝรั่งเศสให้ประสบการณ์อะไรกับน้องเซ่ตอนนั้น
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ
อืม
มันสอนหลายๆอย่างที่คิดว่าถ้าอยู่ไทยคงไม่มีวันได้เรียน
เช่น
คือเรื่องของการเอาตัวรอดให้ได้ค่ะคือแบบ
อืม
เราไปอยู่ที่นู่นมันไม่มีใครมาช่วยเรามันไม่มีมือแม่อยู่ข้างๆ
อืม
มันหนาวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยต้อง
แต่คนที่ชวนไปก็ดูแลเราดีไหม
ก็เป็นพนักงานคนหนึ่งอะค่ะก็ดูแลเหมือนเป็นลูกของ
อ่า
คนรู้จักแต่ก็แบบมันไม่เหมือนครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะก็คือทำงานแลกกับการอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมอืม อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากการเอาตัวรอดแล้วได้เรียนรู้อะไรอีกคะถึงขั้นที่กลับมาแล้ว ติดใจหัวใจยังอยู่ฝรั่งเศสแล้วก็ต้องหาทางกลับไปเรียนที่นั่นให้ได้ไปติดใจอะไรเข้า
ค่ะ ติดใจเมืองแห่งศิลปะค่ะชอบมากคือแบบ
อืม
มันไม่เหมือนเมืองไทยเลยคือทุกคนช่างแบบมี passion
อืม
เขาจะแบบไม่ทำอะไรอย่างที่คนอื่นบอกให้เขาทำเขาอยากจะทำเขาก็จะทำเขาจะเลิกเรียนเขาก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับคือตอนใต้ของฝรั่งเศสที่เซไปเรียนนะคะ มันจะเป็นนิทรรศการ ภาพยนตร์
ค่ะ
ซึ่งทำแบบว่าค่อนข้าง art มากค่ะแล้วดังนั้นเนี่ยบูธที่มาออกขายเนี่ยก็จะเป็นบูธที่แบบ art art เลยอะแล้วคือเขาก็ไม่ได้ดูแบบรวยหรืออะไรอะค่ะแต่เขาก็นั่งขายของกับพื้นแล้วก็ทำสิ่งที่เขาอยากจะทำ
ค่ะ อืมอืม
แล้วงานของเขาก็ดู unique มากแล้วแบบว่า
อืมอืม
เฮ้ยถ้าดัดลวดอย่างนี้ขายเดี๋ยวฉันทำได้บ้างฉันก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบพอเห็นอย่างนั้นแล้วแบบมันอยากจะดึงศักยภาพในตัวเองออกมาเยอะๆค่ะ
เออ อืม คิดว่าไปเจอแล้วแหล่งปล่อยพลัง
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยพลังที่มาจากแรงบันดาลใจทางด้านศิลปะแล้วคนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะเหมือนเป็นลมหายใจของคนที่นั่นซึ่งบ้านเราอาจจะมีเป็นกลุ่มเล็กๆอะไรต่างๆ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอกลับมาเอาละจะต้องไปให้ได้
ใช่ค่ะ
ทำยังไงคะถึงไปได้
ก็พออยากหาเรื่องอยู่ต่ออะค่ะก็เลยพยายามหาที่เรียนที่นู่นแต่ว่ามันไม่มีเราไม่สามารถสู้ค่าเรียนที่นู่นได้
ฮะ อืม
ก็เลยลงเรียนภาษาไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็พอดีมันมีงานนิทรรศการที่นู่นเป็นเกี่ยวกับด้านมหาลัยทางด้านศิลปะ
ค่ะ
แล้วเซ่ไปเจอมหาลัยหนึ่งที่เขาแบบ ค่าเรียนถูกมากๆเขาเป็นของรัฐบาล
อืมอ่าพอไหวพอไหวฮะ
พอไหวค่ะก็คือวิธีการส่งก็คือต้องเอาผลงานเข้าไปงัดกับคนอื่นอะไรเงี้ยไม่จำกัดอายุ
ค่ะ ค่ะ
พูดไม่เป็นก็ได้คือมันข้อ limit มันน้อยมากค่ะก็เลยอันนี้แหละฉันจะเอา
อืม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  อืม
แล้วก็ทุ่มพลังเต็มที่สำหรับสอบเข้าที่นี่ค่ะ
ก็มาทำงานทำ portfolio ไปแข่งเขา
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนจนได้อยู่
ค่ะก็สอบหลายรอบเหมือนกันค่ะ
อ๋อสอบหลายรอบแต่ก็ไม่ท้อถอย
ค่ะ ไม่ท้อค่ะคิดว่า
ค่ะ
เต็มที่ค่ะใช่
ค่ะชื่อมหาวิทยาลัยอะไรคะ
เอฟซ่าค่ะ
เอฟซา
ค่ะมันเป็นชื่อย่อยาวๆ École Professionnelle Supérieure d'Art Appliqué ยาวค่ะมันยาว
อืมอืมอืมอยู่ทางใต้ของฝรั่งเศสเหรอ
อ๋ออันนี้อยู่ปารีสค่ะแต่อยู่
อ๋ออยู่ปารีสเลย
ตรงช่วงชนบทนิดนึงค่ะไม่ได้อยู่ตรงใจกลางปารีสค่ะ
ค่ะ ค่ะอยู่ที่นั่นกี่ปีคะ
อยู่ปารีส5ปีค่ะ
อยู่ปารีส5 ปีกลับมาเมืองไทยนานหรือยัง
อันนี้ประมาณ4ปีได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของน้องเซ่ในเบื้องต้นให้รู้จักตัวตนของเธอแล้วก็ที่มากว่าจะมาเป็นเจ้าของบริษัทออกแบบแล้วก็ฝันไกลระดับโลกนะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกับเธอกันต่อค่ะ กลับมาช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับนักออกแบบสาวสวยค่ะ คุณพลอยลุมทอง อันนี้คือชื่อจริง ส่วนชื่อที่เป็นนามแฝง แล้วก็เป็นที่รู้จักในแวดวงนักออกแบบ แล้วก็ศิลปะก็คือพลอย เซ่หรือว่าน้องเซ่นะคะ เจ้าของสตูดิโอออกแบบ เซ่ดีไซน์ ผ่านมา 20 กว่าปี แล้วก็ในแต่ละ ขั้นแต่ละตอนที่เป็นมาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น แล้วก็รู้จักตัวเอง เลือกทางเดินของตัวเองมาโดยตลอด แล้วก็นิยามตัวเองว่าคนนอกคอกเนี่ยขอเคล็ดลับหน่อยว่านอกคอกยังไงถึงจะได้รู้จักตัวเอง แล้วก็นอกคอกยังไงถึงจะได้ดีคะน้องเซ่
ค่ะก็ คือจริงๆไม่ได้รู้จักอะไรตั้งแต่แรกอะค่ะก็คือเหมือนคนนึงที่แบบเหมือนเป็นเด็กหลงทางแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนดีเพราะว่าไม่รู้จะไปปรึกษาใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
วิธีการน่าจะเป็นแบบลองทดลองที่ไหนสักที่หนึ่งอะค่ะแล้วก็ทำให้เต็มที่ดูว่าฉันไปได้สุดถึงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วถ้ามันไม่โอเคก็ move on ก็คือไปจับอย่างอื่นแล้วก็ลองค้นหาในสายทางอื่นๆแต่ก็คือต้องเร็วอะค่ะสำหรับเซ่รู้สึกว่าถ้าเรายิ่งหลงทางนานอย่างเงี้ยมันก็ช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียเวลา
ใช่ค่ะแต่ว่ามันขัดกันนะคะเพราะว่า สมัยนี้ คนอาจจะไปอยู่ที่ที่หนึ่งแป๊บเดียวแค่วันสองวัน
อืม
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่อย่างเช่นน้องๆที่เพิ่งจบมาใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นเวลาที่เร็วมากมันยังไม่ทันเห็นอะไรเลยใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เร็วเกินไป อันนี้คืออย่างที่ผู้ใหญ่มักจะเป็นห่วงแล้วก็บอกเด็กๆว่าอย่าทำอะไรจับจด
ค่ะ
จับจดนี่คือคน ผู้ใหญ่อาจจะบอกเด็กว่าทำนู่นนิดทำนี่หน่อยแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือจริงๆเนี้ยน้องเซ่เองที่บอกว่าตัวเองเป็นเด็กนอกคอกยังไม่แนะนำให้ทำแบบนี้เลย
ค่ะจริง
แปลว่ามันต้องนานขนาดไหนถึงจะรู้ว่าใช่ไม่ใช่
มันต้องนานพอที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วจริงๆคือไม่ใช่ว่าโอ๊ยเหนื่อยไม่ใช่แล้วอุ้ยทำไมมันยากจังคือมันไม่ใช่ว่ายากหรือไม่ยากมันแค่ว่าได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืมอืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วทุกอย่างที่เราทดลองทำเต็มที่เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเราเองในอนาคตนะคะทุกๆเรื่องเพราะว่ามันทำให้เราเก่งขึ้น
อืมอืม อืม
ค่ะก็คือถ้าเกิดอยากจะแบบ นอกข้อให้ success อย่างเงี้ยใช่ว่าควรจะต้องแบบทำเต็มที่
อืม
แล้วก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองก็คือถามตัวเองตลอดเวลาว่าฉันจะดีกว่านี้ได้ยังไงฉันจะทำยังไงฉันเก่งขึ้นฉันต้องการอะไรอีกอย่างเช่นหลายๆครั้งค่ะที่เซ่ได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วทำไม่เป็นแต่บอกว่าเป็นไว้ก่อนนะคะบอกเป็น
อืม อืม <laughs>
แล้วก็ไปหาวิธีเอาค่ะซึ่ง YouTube มันแบบว่ามีทุกสิ่ง
เออเออเออ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ เซ่ไม่ค่อยกลัวที่จะไปถามคนอื่นนะคะว่า
อืม
พี่ทำมาได้ยังไงค่ะเพราะว่าเซ่อยากจะเรียนรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำยังไง อืมอืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของความกตัญญูนะคะคือแบบโอเคเซ่ไปถามมาแล้วว่าทำยังไงแล้วคนคนนั้นก็คือเป็นอาจารย์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซ่ก็จะแบบตอบแบบไปหาอาจารย์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือถ้าอยากนอกคอกเนี่ยไม่ใช่ว่าสุดติ่งแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไม่มันต้องมีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
สมัครงานก็ไปทดลองก็คือเต็มที่กับเขาไม่ใช่ว่าระหว่างงานก็ไปทำอย่างอื่นพร้อมๆกันมันก็แบบว่าต้องแบ่งเวลาให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืม
จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดแหละค่ะก็คือขยันอดทนซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของน่าจะเป็นเด็กสมัยใหม่ที่ช่วงนี้มันมีอะไรเข้ามาแบบ
<laughs>
ทำให้เราตื่นเต้นเร้าใจเยอะอะค่ะแบบโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
อืม อืม
แต่เซ่ว่าตราบใดที่เราทำอะไรแล้วไม่ทำให้ที่บ้านเราเดือดร้อนหรือว่าทำให้คนรอบตัวเราเดือดร้อนเนี่ยเราทำ
อืม
แล้วก็เราก็ดูตัวเองตลอดคือสิ่งหนึ่งที่เซ่อยากจะแนะนำคนที่ตามหาตัวเองก็คือ
ค่ะ
ทำไดอารี่หรือไม่ก็แบบ Google Calendar หรือว่าทำอะไรก็ได้ค่ะหรือว่าลงบล็อกของตัวเอง
อืม
แล้วมันจะเห็นความพัฒนาของเราใช่ค่ะแล้วก็มันจะมีวันที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พัฒนาการของตัวเอง อืม
บางทีเวลาเซ่ทำอะไรอย่างเงี้ยเซ่ก็จะกลับไปดูว่าอ๋อตอนนั้นเวลานั้นฉันทำวันนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าเวลาที่ผ่านมาฉันได้เรียนรู้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ก็อยากให้แบบว่าเขาเริ่มทำบล็อกหรือว่า จดไดอารี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้
อืม
เห็นว่าทางไหนเหมาะกับทางไหนไม่เหมาะแต่จริงๆแล้วนะคะทุกอย่างที่เราทำอย่างเงี้ยเซ่ก็รู้สึกว่า มันสามารถมาเชื่อมโยงกันได้อะค่ะเพราะว่าสมัยเนี้ยคือเรื่องของคอนเทนต์แล้วก็ knowledge ก็คืออันนั้นนิดอันนี้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เอามาผสมผสานเป็นความสร้างสรรค์
อืม
ค่ะเซ่รู้สึกว่าเด็กนอกคอกจะต้องจะ success ได้เนี่ยต้องเป็นคนสร้างสรรค์ต้องคิดทำยังไงมันถึงจะดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ขวนขวายทำการบ้านเดี๋ยวนี้มีสื่อแล้วก็มีข้อมูลต่างๆในหลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลาเด็กสมัยนี้ได้เปรียบมากกว่าคนรุ่นก่อนเยอะดังนั้นน้องเซ่อยากจะให้ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตัวน้องเซ่เองล่ะคะถ้ามองย้อนกลับไปมีอะไรที่เราได้เรียนรู้บ้างมีตรงไหนที่เราคิดว่า ตรงนั้นถ้าเราย้อนกลับไปเวลานั้นเราจะไม่ทำแบบนั้นเคยมีไหม
มีค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเพราะว่าพี่สาวคนโตของเซ่เขาเสียไปกับโรคมะเร็ง
อืม
ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยจะไม่บ้างานขนาดนั้นแล้วจะแบ่งเวลาให้เขาสักนิดนึงก็ยังดีอะค่ะก็คือเซ่รู้สึกว่า
อ๋อ
บางทีอะคนที่เรารักไม่ได้อยู่ดูวันที่เราสำเร็จนะอะไรเงี้ยค่ะดังนั้น
อืม
เมื่อเรามีเวลาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อย่าแบบไปอะไรใส่เขามากเลยถ้าเขาไม่เข้าใจกับเราก็พูดกับเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเซ่รู้สึกว่า
อืม
ครอบครัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้คือถึงเขาจะไม่เข้าใจเราแต่เราต้องฉลาดกว่าเขาต้องเข้าใจเขาต้องแบบใจเย็นๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
มากกว่าที่จะแบบติด
คืออย่าไปเปลี่ยนคนอื่นแต่เปลี่ยนตัวเองมากกว่าที่จะปรับตัวเข้าหาคนอื่น
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะอันนั้นคือสิ่งที่รู้สึกเสียใจเพราะบางทีเราเหนื่อยเรากลับมาตีสองพี่สาวเราพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเหนื่อยแบบโอ้ไม่เอาวันนี้ไม่เอา
อืม อืม อืมอืมอืม
ขอไปนอนก่อนแล้วพอหลังจากนั้นเขาก็พูดไม่ได้เลยอันนั้นคือสิ่งเดียวที่แบบว่าถ้าตอนนั้นรู้
โอ้ถ้าตอนนั้นรู้คงจะไม่ทำแบบนี
ใช่ก็จะได้ฟังสิ่งที่เขาอยากจะบอกอะไรเงี้ยค่ะ
้ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือครอบครัวมีสมาชิกกันอยู่กี่คนคะคุณแม่
คุณแม่กับพี่สาวอีกคนนึงค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะครอบครัวของเซ่ก็คือคุณพ่อแยกทางตั้งแต่เด็กก็คือเราจะโตมาแบบว่าพยายามสู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองมีอะไรขาดเยอะ
อืม อืม อืม
เราแบบ
เลยต้องเติมให้ตัวเอง
ต้องเติมใช่ค่ะ
แล้วเติมตัวเองล้นแล้วเนี่ยเติมให้คุณแม่ด้วยเติมให้พี่สาวด้วยถูกไหมคะแปลว่ามีเรื่องเดียวที่อยากจะแก้แต่ไอ้ความเป็นคนนอกคอกบ้าพลังทำนู่นทำนี่เสี่ยงลุยนี่คือ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าตัวเองทำในสิ่งที่เป็นความสุขที่สุดแล้วใช่ไหมไม่ได้คิดว่าอยากจะแก้อะไรเลย
ใช่ค่ะ ไม่เลยค่ะทุกอย่างโอเคหมด
ค่ะ อืมอืมอืม
ไม่เคย regret เรื่องที่บ้าๆบอๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกภูมิใจแล้วก็ทุกวันนี้ก็ชักชวนให้คนออกมากล้ากันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาหาข้อคิดปิดท้ายกับชีวิตของน้องพลอยเซ่กันนะคะผู้หญิงเก่งคนนี้อยากจะบอกอะไรอยากจะให้ทุกคนนั้นลุกออกมาค้นหาตัวเองตามหาฝันคิดให้ใหญ่ไปให้ถึงแต่มีเทคนิคอะไรจะบอกอีกบ้างนะคะสักครู่กลับมาค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายกับคุณพลอยลุมทองหรือว่าน้องพลอยเซ่นะคะในหนังสือเล่มนี้ให้เทคนิคเคล็ดลับการแหกคอกแหกคอกหมายถึงนอกกรอบนอกคอกไปให้สู่เป้าหมายไปให้ได้ดีนะคะเขียนไว้55ข้อด้วยกันนะคะแต่ว่าแบ่งเป็นบทบทดิฉันขออ่านข้ามๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะคะก็ไปหาอ่านกันได้นะคะหนังสือเล่มนี้แล้วก็ทางรายการก็มี ของสัมมนาคุณเป็นหนังสือเล่มนี้จากสำนักพิมพ์ Stock Tomorrow มาเป็นของกำนัลให้5ท่านที่โพสต์ข้อคิดที่ได้จากการพูดคุยกับน้องพลอยเซ่ในวันนี้เข้ามาทางแฟนเพจ Lightning Talk ใน Facebook ด้วยนะคะ5ท่านแรกค่ะแล้วก็ในนี้ขออนุญาตอ่านคร่าวๆก่อนนะคะก็บอกว่า55 เทคนิคแหกข้อของน้องพลอยเซ่บอกว่าตั้งคำถามก่อนนะคะตั้งคำถามอินกับโจทย์ใช้เวลาค้นหาตัวเองจากนั้นหลงไหลในสิ่งที่ทำค่ะ หลงไหลในสิ่งที่ทำทำยังไงก็คือหา passion ให้เจอสร้างงานด้วยใจขายไอเดียให้ได้ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นข้างหน้าเป็นไงไม่รู้ลองดูก่อนนี่คือบทที่2ให้เราหาตัวเองแล้วก็หลงไหลในสิ่งที่ทำนะคะ ไม่ชอบเหมือนคนอื่นนี่ก็คือบทที่3เป็นตัวคุณมีจุดยืนนะคะแล้วก็สิ่งที่ทำต้องเป็นประโยชน์เสมอ อันดับต่อไปคือล้มแต่ไม่เลิกไม่มีคำว่ายอมแพ้นะคะเป็นคนหัวรั้นหัวรั้นในที่นี้คงต้องไปอ่านรายละเอียดนะคะเพราะฟังดูอาจจะดูจะไหวเหรอเป็นคนหัวรั้นแต่รั้นแบบน้องพลอยเซ่นี่คือรั้นให้ได้ดีเลือกอาจารย์ให้ดีนะคะแล้วก็วันหยุดอย่าหยุดอย่าสนเรื่องไม่สร้างสรรค์นี่เขารั้นในทางที่ดีนะคะจากนั้นก็บอกว่ากล้าฝันอะไรก็เป็นไปได้มุ่งมั่นสุดโต่งนะคะทำงานหนักเชื่อในสิ่งที่ทำอยู่สุดท้ายก็คือสร้างโลกของตัวเอง เรามาปิดท้ายกันเรื่องสร้างโลกของตัวเองน้องพลอยเซ่อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาสร้างโลกของตัวเอง
ค่ะ
ยังไงดีคะ
คือคำนี้ที่พูดเนี่ยค่ะคือเซ่รู้สึกว่า คืออยากให้คนไทยอะค่ะยกระดับสังคมขึ้นไปให้แบบว่าดีขึ้นเพราะว่าคนเราเก่งคนไทยเก่งฉลาดสร้างสรรค์คนดีๆคนเก่งเนี่ยออกนอกประเทศไปทำงานที่อื่นหมดแล้วคนที่ยังอยู่ที่นี่หรือว่ากำลังจะเป็นเนี่ยก็อยากจะเป็นส่วนที่ทำให้เขาแบบผลักดันตัวเองให้เก่งขึ้นค่ะแล้วทีนี้ประเทศไทยก็จะได้ไปปักธงบนโลกใบนี้ว่าแบบ
อืม อืม
ประเทศเราเจ๋ง
อืมอืมอืม
ค่ะอยากมีส่วนในการทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางเหมือนคุณบัณฑิตอึ้งรังสีวาทยากรระดับโลกนะคะซึ่งก็เคยมาถ่ายทอดเคล็ดลับแล้วก็มาปลุกแรงบันดาลใจให้คนไทยนั้นก้าวเป็นที่หนึ่งในโลกมาแล้วน้องพลอยเซ่เองก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของคุณบัณฑิตด้วยนะคะนี่ก็คือหนึ่งในเคล็ดลับที่เธอบอกว่าหาครูดีให้เจอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อหาครูดีให้เจอแล้วจับใจความที่ครูสอนให้ได้แล้วก็ตัวเองก็รู้จักตัวเองด้วยแล้วก็เคลื่อนไหวไปนะคะทีนี้คนไทยที่อยู่แล้วก็ดูรายการของเราอยู่ในตอนนี้บอกว่าเอาล่ะจะไปเป็นระดับโลกมันก็ไม่ง่ายนะคุณพลอยเซ่จะทำยังไงดีนะคะแล้วก็เคล็ดลับต่างๆที่ว่ามาทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่ายังลังเลสงสัยไม่เชื่อมั่นในตัวเองอยู่นะคะน้องเซ่อยากจะบอกว่าเราจะพิสูจน์ตัวเองได้ยังไงถึงจะเกิดความเชื่อมั่นได้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะคงไม่ได้บอกให้เขาแบบไประดับโลกตั้งแต่แรกค่ะก็คือแค่มองว่าฉันจะทำอะไรก่อน
อืม ค่ะ
ค่ะคือแบบว่ามันคือการตั้งเป้าแหละค่ะว่าวันนี้จะทำอะไรเดือนหน้าจะทำอะไรปีหน้าจะทำอะไรแล้วก็ค่อยๆขยับอะค่ะแล้วค่อยๆให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าถ้าคิดว่าจะไประดับโลกตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยอาจจะท้อก่อน
ค่ะ
ค่ะก็เลยว่าถ้าเกิดเขาแค่อยากจะจัดห้องอย่างเงี้ยแล้วเขาจัดห้องเสร็จอะเฮ้ยภูมิใจอะคือแค่ตรงนั้นก่อนใช่ค่ะก็คือ
แค่นี้เองพอแล้วอืม
ระดับของความพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็เจ๊ก็เชื่อว่ามันมีความงามอยู่ในลักษณะของแต่ละคน
ค่ะ
ไม่สามารถบอกให้คุณแม่ที่ดีไปเป็นเด็กนอกคอกได้หรือว่า
อืม
คือทุกคนก็มีเป้าหมายของตัวเองอะค่ะแค่ตัวเองรู้สึกว่า
ค่ะ
ทำแล้วรู้สึก สบายใจรู้สึกได้ส่งต่ออะไรให้กับคนอื่นเนี่ยมันก็ success แล้วนะคะสำหรับเจ้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เซ่ก็เขียนในหนังสือนี้ด้วยว่าสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าเรามีความสุขไหมก็คือหารอยยิ้มของตัวเองให้เจอทำอะไรแล้วเย่ทำอะไรแล้วยิ้มนี่แหละนี่คือใช่ละมาถูกทางแล้วก็เดินต่อไปตามเส้นทางนั้นแล้วน้องเซ่ล่ะคะถึงวันนี้เนี่ยเป็นเจ้าของสตูดิโอออกแบบเซ่ดีไซน์
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทำอะไรบ้างและจะไปยังไงต่อ
ค่ะ อ๋อค่ะตอนนี้ก็ตั้งเป้าจะทำแต่งานดีๆค่ะคือทุกงานที่ได้รับมาเนี่ยคือเซ่จะคิดหนักมากแล้วก็เซ่มี
ออกแบบอะไรบ้าง
ออกแบบก็คือมีตั้งแต่พวกแบรนด์นะคะออกแบบ branding โลโก้ identity แล้วก็พวก ทำพวก key visual คือค่อนข้างหลากหลายค่ะทำพวกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือสิ่งทุกสิ่งที่เซ่ทำก็คือแบบเราชอบหมดอะเราก็ทำคือมันเป็นบทหนึ่งที่เซ่บอกในเพจค่ะว่าเราเป็นลูกเป็ดสีทองได้ถ้าเราชอบหลายๆอย่างเราก็ทำหมด
อืม อืม
ก็สนุกดีค่ะก็
อืม
คิดว่าปีหน้าและปีถัดๆไปก็คือจะเต็มที่ตลอดอะค่ะ
ค่ะทำงานคนเดียวหรือว่าสร้างทีมตอนนี้
อ๋อเซ่มีทีมที่เจ๋งมากเลยค่ะเป็นน้องๆรุ่นใหม่ตอนนี้มีอยู่2คนค่ะก็คือเข้าๆออกๆกันแหละค่ะแต่ว่า
กี่คน อืม ค่ะ
น้องๆทุกคนแบบว่าน่ารักมากแล้วก็เก่ง
อืม
ค่ะแล้วก็ทัศนคติดี
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าพร้อมสำหรับหลายๆอย่างค่ะ
ค่ะฝันที่เราจะไปให้ถึงตรงนั้นได้เนี่ย
ค่ะ
คือจะทำอะไรคะ
คือเซ่ก็อยากจะ ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะเป็นบริษัทออกแบบที่เป็น top 10 ของประเทศไทยก่อนนะคะส่วนเรื่องที่ว่าอยากไประดับโลกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการแบบว่าไป
อืม
co-project กับเพื่อนที่ฝรั่งเศสหรือว่าที่อเมริกาอะไรเงี้ยค่ะก็คือรู้สึกว่าโลกนี้ มันเชื่อมต่อกันได้ทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คงไม่ได้อยากจะแบบว่าได้รางวัลอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอยากจะรู้สึกว่าผลงานที่เราทำอ่ะมันทัดเทียมกับ คนระดับโลกเขาทำกันอะไรเงี้ยค่ะมากกว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ให้คะแนนตัวเองสักกี่คะแนน
อืม มีให้คะแนนคงจะให้แค่5ค่ะเพราะว่า5เต็ม10เพราะว่ารู้สึกว่า
ห้า <laughs> เต็ม 10
มันมีเรื่องอีกเยอะที่อยากจะเรียนรู้แล้วก็มีคนเก่งทั่วโลกมากมายที่แบบว่า
อืม
เรา มองขึ้นไปหาเขาอะค่ะเราจะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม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 แล้วถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะมาขอเคล็ดลับการประสบความสำเร็จขอเคล็ดลับการที่
ค่ะ
ฝันใหญ่จะไปให้ถึงดวงดาวเป็นบุคคลหนึ่งในระดับโลกจากน้องเซ่สิ่งเดียวที่น้องเซ่อยากจะบอกเขาคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะก็ ทำให้สุดค่ะคำนี้พูดตลอดเลยว่าอย่าครึ่งครึ่งกลางๆถ้าตัดสินใจแล้วเอาให้มันสุดให้มันเต็มที่ให้เห็นผลลัพธ์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เทพจะพยายามเติมไฟตรงเนี้ยในเพจของตัวเองอยู่แล้วให้เขารู้สึกว่า
ค่ะ
มีอะไรบ้างที่เราทำแล้ว work ก็ลองดูเผื่อมันจะ work กับคุณนะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ได้มาจากหนังสือของน้องเซ่ก็คือว่าอย่ามัวเสียเวลาดูชีวิตคนอื่นมากไปนะคะ
ใช่ค่ะ
หาแรงบันดาลใจได้มีครูดีได้มีตัวอย่างที่ดีได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการวางแผนและออกแบบตัวคุณเองก็คือขึ้นอยู่กับมือของตัวเองเท่านั้นและทุกๆวันเซ่บอกว่า
ใช่ค่ะ
ส่องกระจกนะแล้วดูว่าคนในกระจกเนี่ยมีอะไรดีแล้วก็จะดีกว่าเมื่อวานนี้ได้ยังไงจะทำยังไงให้คนในกระจกเนี่ยแหละเจ๋งที่สุด
ใช่ ใช่ค่ะ เจ๋งที่สุดค่ะ
นี่คือเราต้องสร้างด้วยเราเองนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
หาแรงบันดาลใจได้วันนี้คุณผู้ชมที่ดูรายการแล้วได้แรงบันดาลใจจากน้องเซ่รับไปเต็มๆเถอะค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องหันกลับไปมองคนที่อยู่ในกระจกอยู่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะนาทีสุดท้ายน้องเซ่อยากจะบอกถึงคุณพ่อคุณแม่เอาคุณพ่อคุณแม่บ้างนะเพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมให้ทำอะไรที่
ค่ะ อ่า
ผิดแปลกไปจากลูกบ้านอื่นเขาหรืออะไรต่างๆเนี่ยเซ่อยากจะบอกมุมนี้ไปยังคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้อยากจะบอกเยอะเลยค่ะ คือเซ่ทุกวันนี้ที่แบบยืนได้ด้วยขาของตัวเองเนี่ยต้องขอบคุณคุณแม่คุณแม่เป็นไอดอลคือคุณแม่ปล่อยให้เราหาตัวเองคุณแม่เชื่อใจและมั่นใจมันจะมีช่วงเวลาที่เราล้มบ้างค่ะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเรารู้สึกได้ว่าเราจะคุยกับใครอ่ะคือเขาอยู่ตรงนั้นให้เราคุยแล้วเขาพร้อมที่จะแบบช่วยเหลือเราไม่ใช่ว่าเขามาว่าเราหรือว่าตำหนิเราแล้วเขาก็ไม่เคยบอกเลยว่าลูกต้องสอบเท่านี้ลูกต้องทำอย่างนี้เขาปล่อยให้เซ่เดินแล้วก็ให้เซ่เจ็บเองแล้วทุกวันนี้คือเราสามารถเดินได้ด้วยตัวเองคิดได้เอง หาเงินได้เองแล้วก็กลับมาดูแลเขาเนี่ยมันคือวงจรนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเขาไม่ปล่อยเราค่ะ
อืมอืม
เราต้องแบบว่าคือถ้าเซ่จะขอพ่อแม่ได้ก็คงจะบอกว่า ฟังเขาหน่อยได้ไหมว่าเขาอยากต้องการอะไรแล้วก็ลองให้โอกาสเขาทำสิ่งที่เขาอยากจะทำก็ดีค่ะเพราะว่ามีน้องๆเขียนในเพจมาเยอะว่าแบบว่าที่บ้านไม่เห็นด้วยเลยทำไงดี
อืมอืม
เนี่ยค่ะเรื่องอย่างนี้ก็ เราอยากมีบ้านไว้สำหรับ เป็นที่ให้เราล้มอะค่ะ
อืมอืม
วันอยากให้เขา support เวลาที่เราเจ็บแต่เราเวลาที่เรามีแรงอย่างเงี้ยอยากให้เราแบบ อยากให้เขาสนับสนุนให้เราเดิน
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือข้อคิดดีๆนะคะที่ฝากไปยังทุกๆบ้านที่ชมรายการของเราอยู่ในคืนนี้นะคะหยิบจับไปได้แง่มุมไหนและเป็นประโยชน์สำหรับบ้านท่านทำให้บ้านท่านอบอุ่นทำให้บ้านท่านเป็นแหล่ง ปล่อยพลังสำหรับลูกแล้วก็ส่งเสริมผลักดันลูกให้ไปไกลตามที่สุดทางที่เขาจะฝันแล้วก็ไปได้นะคะนั่นคือสิ่งที่เด็กๆทุกคนก็จะประสบความสำเร็จแบบนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องเซ่มากนะคะค่ะแล้วก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆที่ดูรายการของเราในวันนี้คงจะได้พลังแล้วก็แรงบันดาลใจสำหรับลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้น้องพลอยลุมทองแล้วก็
ขอบคุณมากค่ะ
จะบอกว่าน้องพลอยเซ่เนี่ยติดปากชื่อนี้มากกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็หวังว่าคงจะประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นนักออกแบบระดับโลกให้ได้ในเวลาอันใกล้นี้เย้
<chuckles> ค่ะพยายามค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้น้องเซ่และชลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ